ำส่วนมนความเพียรพระปิตายอดสิทธิีลาวกบเคลโลสูงเก้าครั้งที่78บวันที่26มกราคมสองพันริบัดนี้เป็นครั้งที่78ตรงกับวันที่26มกราคม2 5ง9ันห้าร้เข้าพเจ้านางชนนพรเกตสั่งของเป็นวาจาสาทยายพุทธมน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควมปฏิเทลเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพรัสนตาอีครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป มันตาจักวาเลสุอัตราฆัจฉุเทวตาสัตตมังมุนิราชสสุนันตุสักขโมกะทังสเคกาเมจรูเปคิริสิาราสเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตะลุวานาคหาเนเกหะวัตุมิเขเตภุมาจายันตุเทวาชรลทธรวิสเมยักขคันทัปปนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะะวัจนางสาตโวเมสุนันตุธรรมมาสวรนการุอัยัมพระทันตาธรรมมาสวรนการุอัยยมพระทันตา ธรรมะสมานาคารอายัม์พระทันตานโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาติเมสารานังอันยังสังคมเมสารานังว <displaystyle mumbles charcoal>, ังเอเตนะสัจจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานมหาการุณิโกนาโถอัถายาสัพพานินางปูเลตวาปาละมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหุนตุสภูปัตวามหาการุณยโกนาโถหิตายาสัพพานินางปูเลตวาปาละมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตะมัง เอเตนะสจวัวเชนะมาหุนตุสพ,พุปัตตวามหากาลุนิกโกนาโถสุขายาสพะปานินางปูเรตวาปาและมีสภาปัตโตสัมโพ,พ,พทิมุตตะมังเอเตนะสจวัวเชนะมาหุนตุสพ,พุปัตตวาเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังพระควาสเกสุวิหารติกกะปลิละวัตถุสมิงมหาวนเนม,มหาตาพิกุสังเคนะ สัตทิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัาสหิจักโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันิปตะหุนติพระกวนตังทัศนายะพิขุสังคังจะกอัตโขจตุนนางสุธาวาสก,กายกานางเทวานางเอตทะโหโสสิอายังโขพระควาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนหัตตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิ ทาสหิเจโลกธาตูหิเทวตาเยบุเยนาสนิปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายาพิขูสังคันจายันนูนะไมยานปิเอนะพระควาเตนุปะสังกโมยามะอุปะสังกมิตวาพระขวโตสันติเกปเจกะคาถาภาสยามาติอจขโตาเทวตาสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวา พาหังสัมิงเชยเยะเอวะเมวะสุทาวาสีสุเทเวสุอันตรหิตาพระคัมภีโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระคัมภีร์ตังอภิวาเทตาวะเอกขมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพระคัมภีโตสันติเกอิมังคาถัางอภาสิทมหาสมมโยปวานนัสหมิงเทวก,กายาสมาคตาอาคาตาาัตํหะ อิมังธรรมะสัมมยังภักคิตาเยวะอปปาราชิตตาสังคันติอัตโขอ,อัปปาราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาถาังอภปาสิตันตพิขโวสมาหังสุจิตตังอัตโนโอุชุกมมกรรมังสุสาราทีวะเนตานิคะเหตตาวาอินสียานิลักขิตปันธิตาติ โอัปาราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตเวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจกุมตาสุทสัทนตาสุสูนาคาติอัตโคอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกยจิตพุทธังสาร,รังคตาเสนาเตขมิสสันติอปัยยะปูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเรสันติติ อัตโคพรควาพิขูอามันเตสิเยปุเย,ยนะพิกเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสนิปติตาหวนติตถาคตังทัศนายะพิขุสังขันจะเยปิเตพิกเวอเหสุอติตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานางเอตะปารมาเยว,วะเทวตาสนิปติตาอเหสุเสยยะถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิกเว พระวิสสันติอนาคาตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภันรานางเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสสันติเสยยะชาปิไมหังเอตระ,ะหิอาจิกิตสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิกิตยิสสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนาสิกโรธาพาศิสามีติ เอวังพันเตติโขเตพิขูพระควาโตปจัโสสุมพระควาเอตทาโวจะติโลกะมนุกัสามิตัทธุมาตัทธสิตาเยสิตาคิริัภะลังปหิตตาสมมาหิตาปุถูสีหาวาสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนานามานาวิลาพิญโยปัญจะสเตยตวาวเนกาปิละวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตัปปมะกะลุงสตวาพุทธศาสนาสนาเตสัมปาตตระหุยานังอามนุสานะทัสนนางอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอธะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานางอามันุสานะมัทะสงอเปเกนาตมัทธขุงที่สาสปาปุตตาอหุงตันจัดสพังอภิญญายาววะกิจวานาจักรุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาจเนระเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิตยิสามิชิราหิอนุปุกพโสโสัตสหัสสาวะยัขาภูมากาปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสกิโนโมทมานาพิกามงพิกูนางสัมมิติงวานางชัสหัสสาเหมะวตายขานานตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามงพิกูนางสัมมิติงวานาง สาตาคิลาติสาหัสสายยัขานานตาวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันาวันโตยสสติโนโมธมานาพิกามงพิกูนางสมมิติงว่านางอิเจเตโสลสสหัสสายยัขานานตากวัน <mam> ิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมธมานาพิกามงพิกูนางสมมิติงว่านางเวศสามิตาปัญจสตายัขานานตากวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันาวันโตยสสติโนโมธมานาพิกามงพิกูนางสมมิติงว่านาง กุมพิโรราชาขหิโกเวปลุลสานิเวสนางพิญโยนางสตาสหัส,สังยักษานางปิลุรุปาสติกุมพิโรราชาขหิโกสโสปาคาสนมิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาทัตาลัตโถภาษาสติขันทภานางอาทิปฏิมหาราชายาสัติโสบุทตาปิตปัสสะพระโวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสติสิโนโมทมานาพิกรมงพิกูนางสมนติงวนงานางทักินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปะสาาสติ กุมพันธานางอาทิปฏิมหาราชายสัตติโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาภราอิทิมนโตชติมโตวนาวันโตยสัตสินโนโมทมานาพิกามุพิขูนางสมิติว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายสัตติโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาภราอิทิมนโตชติมโตวนาวันโตยสัตสินโนโมทมานาพิกามุพิขูนางสมิติว่านาง อุตรันจ่าที่สังราชากุเวโลตปัสสาสติยักขานางอาธิปติมหาราชายสตติโตปุตตาปิตัสสะภาโวอินธนามามหาปราปิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทมานาปิกามุงพิขูนางสมมิติงวนังุริมาที่สังทตะอัตโถทักกินีนวิรุณโกปัชิเมนวิรูปโขกุเวโลอุตรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธันละมานาตังตุวเนกาปิลาวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสัทธามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจักวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจักกินุขันธุนิขันธุจักปนาโทโอปมัญโยจักเทวสูโตจักมาตติจิตตเสโนจักขันธพลโรราชาชนโตอาคูปัญจสิโเจวติมพลรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจกราชาโนคันธภาสหะตาชุพิ โมธมานาพิกามงพิกูนางสมิติงวนางอทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหปัชกากัมพระลัตตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตาลัทธาจะอาคูนาคายัสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาศสมิติงวนางเยนาคาาเชสหัสหะลันติทิพาธิชาปขีวิสุทธาจกขูเวหายาสาเตวนามชปัตตาจิตตาสุปันาอิติเตสนามัง อภยันตานาคราชานะมาศิสปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิวปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณมกังสุพุทธังคิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุลาติตาพาตโลวาสวัสเซเตอิติมโตยัสสัสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมมจีสหสตัญจะพรริปุตตานังสเพเวโรจานามกา อ่นในหิตวาพระดิงเสนางราหุพัทธามุปาสขมงสมโยธานิพัทธันเตภิขูนางสำนติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมงวาุณาวาุณาเทวาโสโมจัยสัตสหเมตากรุณายกกาอาหุเทวายะสัจิโนกระเเตทัสทากายาสเพนานตตะวันิโนอิติมันโตชติมันโตวันะวันโตยะสัจิโน โมธมานาปิกามุงปิกขูนังสัมมิติงว่านังเว้นทุจเทวาสหาลีจะออสมาจะตุเวยมมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตากขัตตานิปุรักิตวาอาคูมันทวาราหกาวสูนางวาสโวเศธโศสโกปากาปุรินทโททเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิหนยทิมันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสัสิโน โมธมานาพิกามงพิกูนางสัมมิติงวานางอัฐาคูสหะูเทวาชะลามก,กิสิขาริวาอริตกาจา่าโรชาจ่าอุม,มาปุกพานิพาสินโนวรุณาสหาธรรม,มาจ่าอจุตตาจ่าอเนชากาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูาควาสวัเนสินโนทัศเสเต,เตทัศสักากายาสเพนานตาวัน,วนินโนทิมันโตจติมันโตนาวันโะตยัสยสินโนโมธมานาพิกามงพิกูนางสัมมิติงวานางัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอธา,าคูหาะโยเทวาเยจาโลหิตาวาสินโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทเศเตทัศธากายาสัพเพนานตตะวันนินโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางสัม,มิติงวานาง สุกาการุปมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักกนาสถามตาหาระคชามิตสกาจายัสติโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทัศเตทัศตากายาสัเพนานตาวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสติโนโมทมานาปิกามงพิกุนางสักินิติวนางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสติโน ัำพิตกาลามาเซฐาโชตินามาจะอาสวานิม,มานารติโนอาคูอัาคูปรนิม,มิตาถ้าเสเตเถถาสะทากายาสัพเพนาน,านตตะวานันโิโนอที่มันโตชติมันโตว,วานานานตันนมันโตยะสติโนโมทมานาพิกามงพิกูนางสมิติงว่านางสเสเตเทววานิกายาสพเพนาน,านตตะวานันโิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัจจิสาสหะพระวุฒชาติมัคคีลังโอมตินะมานาสวัง กเเคโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจ่ปุตตะที่มัตโตสหสันนั่งกุมารโอติโสจ่โสปาคะสมพิติงวะนางสหัสพัมมะโลกานังมหาความมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสัสโสทศเสธาอิสลาอาโคปเจกวะสัมวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิงเทเทเวสุพัพมเกมาระเสนาภิกามิปัสะการหักสัมมันที่ยัง เอทค ja ันหัตถพันธะลาเคนะพันธะมัตตุโวสมันตาปริวาเลทมาโวมุนจิตาโกจินังอิติตัทธมหาเสนโนกันหะเสนังอเปสยิปาณินาตัลมาหัดจะสลลังคตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโกฐานายันโตสวิจุโกตัาโสปจุทาวติสังขโทอัสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววักิตวานาจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนรลเต มาและเสนาพิกันตาเตวิชานาถะพิกโตเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตราเคหิป,ปากามุงเนสังโลมัมปิกอินชย,ยุงตัพเทวิชิตาสังฆามาพยาติตายสติโนโมทันติสหภูเตหิสาวากาเตชชเนสุตาตินะโมมพุทธเตชชสา,สารัตนาตยธรรมิกาเตเชาประสิทธิประสีเทวานารายะปารเมสุราสิทธิพัมมาจากอินทาจากจัตโตโลกาคัมภีลักกา สมุทาภูตุงค okay? okay? ังคาจะสพัมมะชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรนิธรณีอุทธีิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิายสายเตนหน้ามีรูราชปุลนาชีชัยยะชัยยะคำพีรสงพีนาเคทนาคีปีตาจักภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธานมุกขชาชัยยะชัยยะวรุณนัมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาธินาค้ากูลาคันตะ ชยะใช้ยะคัจฉคนนะตุลลงสุการะผู้ชงสีหะพยัคตาทีปาใช้ยะใช้ยะวโรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนะสุทธินารดีใช้ยะใช้ยะสุขาสุขาชีวีใช้ยะใช้ยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาใช้ยะใช้ยะธรณีสันติตัทธาใช้ยะช้ยะมังกราดัญญาภาวะเขใช้ยะใช้ยะวรุณะยะเขใช้ยะชยะลักษเสสุลับผู้ชัดเจชา ชัยยะชัยยะพเมรณะทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัทวินสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธาวังชัยยะชัยยะมะเหสุโรหโลหาลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรัคโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณาโขวิรูปปโขจันทิมาเรวีอินโทจะเวนะเตโยจัคุเวโลวาลุโนปิจักอคิวายโยจะปาชุนหภูมาโลทัตตะลัตตะโก อัฏฐานะสัมมหาเทวาสิท e ธ e ิตาปัะอาทโยอิสิโนสาวกกาสัพพาชัยยะราโมพวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปารุจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสุธีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคังชัยโยปิพุทธจัตสิริมโตอายังมาละสะจัพปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตัาธรรมะข้านามิเหสิโน ชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาราสัจจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาทาอินทคนามเหสินโนชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมาราสัจจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาทาเทวคนามเหสินโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอาย,าย,าย,ายังมาราสัจจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสุปันนาคนาเหสิโน ชยโยปิพ oh al Ch oh ุทธัสสะสิริมโตอายังมาและสะจัปาปิมโตปราชยโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชายะตถาธานะคะนามิเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารละสะจาปปาปิมโตปราชยโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชายะตถาสาัพพมะขนามิเหสิโนเชยันโตโพธิยามมเรศกยานังนั้นที่วัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุเชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกศีเสปะทวิโปกะเลอภิเสเกัพะพุทธานังอัซปะโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุตตังสุขโนสุมุหุตโตจสุยิถังปรมจจาริสุปักขีนางกายยะกังมังวาจากรรมังปทักขินางปัทขินางมโนกรรมังปณิพีเตปัทขีนาปัทขีนานี้กัตตวานะละพันตัดเถปัทขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธาศาสนอโลคาสุขิตาโหถาสหัสเพหิยาิตพิสุนันตโพนโตเยเทวาอาจมิงขาเนอธิกตาทีคายุกาสตาหนตุสุขิตาหตุสัพพัธารักขันตุสัพพัสตานางลักขันตุชินาสาสนาญากาจิปัตนาเตสังสเพปูเรตุมโนรัฐายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสวัสสาวราหกาโลคาจุปัตะวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพัา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังเอวมเมสุตังเอกังสมัมย,ยังภะควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวะเนอนาะกะปินทิกัสอารามีตัตตโขภะควาพิขูอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติเตพิขูพภะควะโตปัจจโสสุภะควาเอตถทะโวจอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิิตตทาธรรมนิยามตา สเพสังขาราอานิจจติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิวิวะพิสเมตาวอาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรารติวิภาชติอุตเนีกโลติสเพสังขาราอานิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวะสะทาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตา สเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวาอภิสเมตะวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวานติวิพาชติอุตตณีกโลติะเพสสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตติตังตถาคโตอภิสังพุชติอภิสเมติอภิสังพุชิตตวาอภิสเมตะวา อาติคติเทเสติปัญญเปติปัตะเปติวิวรติวิภาชติอุตเนีกโรติสเพธรรมะอนัตตาติอิทธมะโบจักภะควะอัตมนาเตพิขุภะควะโตภาสีตังอัินันทุนเถอตีตังงานวาขเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตามขะีนันตังอปัตตัญจะานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถะตถะวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุปรูหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงนันคอนแคนเขาควรพ่อคูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจมาตัังโกสัญญามละนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาอิโนสองคาันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตัมมตันทิตงังตังเวพเทกะรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิมุน้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม สเพสสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามลริตตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอดชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะัตตะ ควที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศษสติจังนอนทัพปัตวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อ,อนิจาวาตสังขาราสังขา,ารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจ่สัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่เมลิงสุจามลริตเตเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอทะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยยังกินจิกุศลังกามังสเปหิพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอัศมิงฐานในอธิกตาทีคาโยกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปรมูลจันตุมาตาปิตาสุิตาหุนตุทุกขาปรมูลจันตุสัเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมูลจันตุ สัพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาประมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุขาประมูลจันตุสัพเพอาจารยุปัชชายะสุกิตาหุนตุทุกขาประมูลจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาหุนตุทุขาประมูลจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาประมูลจันตุสัพเพสามะตินังสมิชนตุโว นโมโพธิสัตโตาคันติมายะอิติปะกวานโมโพธิสัตโตาคันติมายะอิติปะกวานโมโพธิสัตโตาคันติมายะอิติปะกวายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิะเลตหิงตหิงตาธรรมธานีนะภวันตุปูชิตาสดถิงกะโรเตทวิหารมันเเรเทราจามัชานวากาจพิกขโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสป,ปานาูตาสกิตาพระวันตุเตชราพุชาเยปิจัันทสังภวาสังเสทชาตาอัถวโวปาปาติกานิยานิกังธรรม,มะวังปฏิจเตทสทเพปิทุกัสสกรลณตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรม,มทราจาปุคลาสังโคโหตุสมัควโววัธายยจหิตายาจะอันเหละกขโสัตธรรมโัสเพปิธรรม,มจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยยามาธเมอริยปเวทิเตประสันาโหน,หนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัม,มาทาลังประเวจันโตกาเลเตวปวัสสตุพุทธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอาตระจังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังคัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพะธา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยายปัตตาจะนิพายาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหสัมปตังปุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทนตุสพัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัฏทันตุสัทธายาสีรังละคันตุสพพัพพาทาภาวนาพิรตตาหุนตุขจันตุเทวตาคตา โอตูสัพพังสุม망ฆะลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหนตูนิลันตลังโอ้ตูสัพพังสุ망ฆะลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติหนตูนิลันตลังโอตุสัพพังสุม망ฆะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีหนตูนิลันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพพะโส สัพเพพุทธาพระปัตาปัจจจการนั้นจะยังพรังอรหันตานั้นจะเตเชนะารักขังปันตานมิสัพตโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจจจการนั้นจะยังพรังอรหันตานั้นจะเตเชนะรักขังปันตานมิสัตตโสสัพเพพุทธาพระรัตาปัจจจการนั้นจะยังพรัง พุทธาพระรัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังปันทานมีสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังปันทานมีสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังปันทานมี นำนาจาถึงกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธย,ยายาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนำเกล้าองที่ถวายเป็นพระลักกุศลแด่สมเด็จพระนางเจา้าสถิติพระบรมราชิน,ชน,นีนาถพระมาราชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่ส,สวรรคาคาลยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพาสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคลาปลอดภัยจากทุกสกโรคภัยอันตรายทั้ปงปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นหนามาอาชีพมันชอบทำกับว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนอย่งองสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในกรรีรามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทศเทวราชทั้งหลายผู้ได้อหุนมูลธนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิภาษาพรอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุบงคลพัะปิตายอดสิรฐทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นติมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเธอ